คืนครับ ก้อยผงๆ แต่ว่าเฮาก็สิเอาไปคั่วจักหน่อยครับ ใส่ บ่อยากกินดิบปานใด แต่ว่าดิบสิแซ่บเด้ครับ
ปลาบึก ปลาบึก
ผลงาน ผลงาน หาปลามื้อนี้ครับพี่น้อง หาปลามื้อนี้ครับพี่น้อง
หาปลากินปลาครับ หาปลากินปลา
เอ้ย นี่แหละมันจะแซ่บ เอ้ย นี่แหละมันจะแซ่บ ปลาค่อบ่เอาเนาะ ปลาค่อบ่เอาเนาะ
ปลาค่อบ่เอา เอาปลาสลิด เขาบอกเอาปลาสลิด
เอาปลาสลิดมาก้อยอย่างเดียวครับ เครื่องดัด เครื่องดัด สูบน้ำเบิดน้ำมัน 100 น้ำเบิดน้ำมัน 100
ปลา
เดี๋ยวปลา นี่แหละครับ เดี๋ยวปลา นี่แหละครับ
บ่มีการปล่อยเลย น้ำมีการปล่อยเลย น้ำมีเบิด
ก้อยปลาครับ มื้อนี้ก้อยปลา ก้อยปลาครับ มื้อนี้ก้อยปลากินแลง ก้อยปลากินแลง ต้มก็บ่ได้ต้มเนาะ มันบ่มี ต้มก็บ่ได้ต้มเนาะ มันบ่มีขาต้ม
ลงเบ็ดดีกว่า ลงเบ็ดดีกว่า
ไข่ตรงหัวรุ่น โอ้ แปะ
เดี๋ยวเบิ่งผม
นี่ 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 อยู่นี่ นี่ เออ ครับ เออ เอาอีกครั้งเดียวพอเลยนี่ เออ ละ มีโตปะ
แต่ผมมีแบบนี้
ฟองลงมานั่นน่ะ มีโตอยู่
กล่องเป็นของกูนะ กูสิหัว
โอ้ สิหัวคนบ่
น้ำหา มันก็ได้ยินเป็นนี่แหละครับ ผมว่า
ได้ เท่านี้ก็สีส้มอยู่ ครับ ก้อยปลาใส่มดแดง ยามคืนครับ ก้อยผงๆ แต่ว่าเฮาก็สิเอาไปคั่วจักหน่อยครับ ใส่ บ่อยากกินดิบปานใด แต่ว่าดิบสิแซ่บเด้ครับ ปลาสลิด
นะครับ เอาหัวมันสุก คันมันยามบ่ายนี่คักปานหยังพี่น้อง อันนี้เฮากินแลง เออ คั่วเพิ่มความหอม อีสานบ่กินปลาดิบ กินแต่งัวดิบ โอ้ย ไฟแฮง กะไหม้ละ มื้ออื่นป่นปลาเข็งใหญ่ครับ มื้ออื่น เสือปลาเข็งใหญ่ โอ้ เงินเดือนบ่มีปลา อ่ะ ได้การแล้ว